สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักทุกคน วันนี้ Admin Ploy มีหนังสือดีๆมารีวิวให้ทุกคนกันค่ะ หนังสือที่ว่านี้คือ The Bitcoin Standard ระบบการเงินทางเลือกใหม่ไร้ศูนย์กลาง โดยผู้เขียนคือเซเฟดีน อัมมูด ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในหนังสือที่ได้รับความนิยมระดับนานาชาติค่ะ หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปสำรวจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเงิน และบิตคอยน์ว่ามีการออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรในระบบการเงินแบบปัจจุบันบ้าง มันจะพาเราไปรู้จักกับทฤษฎีที่สำคัญเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ และทำให้เราเข้าใจว่าทำไมบิตคอยน์ถึงขึ้นมาเป็นตัวเลือกใหม่ในโลกการเงินที่มีความเป็นกลางทางการเมือง ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าเรามีระบบการเงินที่ไม่ต้องอิงจากธนาคารกลางหรือรัฐบาล จะเกิดอะไรขึ้นกับเสรีภาพทางการเงินของเราบ้าง คุณอาจจะพบกับบทสนทนาระหว่างตัวละครที่ชื่อว่า นิว หนุ่มคนหนึ่งที่กำลังสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของเงิน เขาหน้าตาเครียดมากเมื่อพูดคุยกับเพื่อนชื่อเฟิร์นที่เชื่อมั่นในระบบการเงินแบบเดิม นิวพูดกับเฟิร์นว่าคิดว่าในอนาคตเราจะยังต้องพึ่งพาธนาคารกลางอยู่หรือเปล่า แล้วบิตคอยน์จะเป็นแค่แฟชั่นชั่วคราวหรือเปล่า เฟิร์นตอบกลับอย่างมั่นใจว่าไม่หรอก การเงินดิจิทัลกำลังจะมาแทนที่ระบบเดิมๆ ฉันเชื่อเลยว่าในอนาคตผู้คนจะมีอิสระในการควบคุมเงินของตัวเองมากขึ้น ในการสนทนาที่เกิดขึ้น เราจะเห็นถึงความขัดแย้งระหว่างความคิดของทั้งสองคน จุดนี้เองที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในมุมมองของการเงินในยุคใหม่ ซึ่งเป็นประเด็นหลักที่หนังสือเล่มนี้นำเสนอ ทั้งยังสะท้อนถึงความสำคัญในการเรียนรู้การจัดการทรัพย์สินของตัวเองด้วยค่ะ การอ่าน The Bitcoin Standard จะทำให้เรารู้ว่า Bitcoin นั้นไม่ใช่แค่สกุลเงินของผู้กระทำผิดหรือมิจฉาชีพ แต่เป็นทางเลือกที่มีศักยภาพในการส่งเสริมการค้าเสรี ทำให้เราสามารถทดลองและศึกษาเรื่องราวของสกุลเงินใหม่ๆ และเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนอย่างถูกวิธี รวมถึงการเข้าใจว่าเราต้องรับผิดชอบต่อทรัพย์สินของตัวเราเอง ซึ่งหนังสือนี้สอนเราให้รู้จักการจัดการการเงินให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ส่วนตัว Admin Ploy คิดว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่กำลังมองหาแนวทางใหม่ในชีวิต ทั้งนักศึกษานักลงทุน หรือแม้แต่คนที่สนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนค่ะ ถ้าพูดถึงสิ่งที่ชอบในหนังสือเล่มนี้ Admin Ploy ชอบการเขียนที่เข้าใจง่ายและมีการอธิบายที่ชัดเจน โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับบทบาทของบิตคอยน์ในอนาคตที่มีการนำเสนอได้อย่างน่าสนใจค่ะ ถ้าใครสนใจก็แนะนำให้ไปหามาอ่านกันนะคะ เพราะมันจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้กับคุณได้อย่างแน่นอน และอย่าลืมกดถูกใจ แสดงความคิดเห็นหรือแชร์วิดีโอนี้เพื่อติดตามเนื้อหาดีๆจาก Admin Ploy อีกนะคะ ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ